แผงซันเทคอย่างดีเลยครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์ แปดแอมป์ โวลต์ลอย สี่สิบหกโวลต์ แผงงามอยู่ เออ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมา สามพันสอง นี่แหละ ต่อราคาได้ งามอยู่ ซื้อจากอำเภออุทุมพรพิสัย เพิ่นมาต่อแผงเอาน้ำให้งัว เพิ่นซื้อมาเอง ซัมเมอร์เพิ่นก็ซื้อมา สามพัน กว่าบาทบ่ รวมกับตัวนี้ก็ หกพัน น้ำบ่ขึ้นว่าซั่น เอามาให้เบิ่งให้แหน่ว่าซั่น ผมมาเบิ่งแล้วมื้อวาน แดดมันบ่ออก มีแต่เมฆ ผมว่าเลาบ่ได้ต่อผิดดอก แต่ว่า มอเตอร์มันกินไฟหลาย มันก็เลยน้ำบ่ขึ้น ผมก็เลยว่า มื้อนี้มาเบิ่งให้ มื้อนี้ก็มืดคือเก่า ครึ้มคือเก่า <coughs> แผงฮาล์ฟเซลล์อย่างดีเลย เพิ่นเอาขึ้นหลังคานี่ครับ เพิ่นเอาขึ้นหลังคาวางไว้นี่แหละ แล้วก็วางแบนๆเนาะ ผมก็ว่ายกมันขึ้นอีกแหน่ ถ้าเจ้ามาอยู่บ้าน ไอ้ ออกมาอยู่ไร่อยู่นาเนาะ มาเลี้ยงงัว บ่มีน้ำให้งัวเดะเทื่อนี้ เมื่อวานเพิ่นก็ เพิ่นย้านซัมเมอร์ ไอ้ ว่าซัมเมอร์มันเสียบ่ มันคือยังบ่หมุน มัน ไอ้ มัน มันหมุนอยู่แต่น้ำมันบ่ขึ้น เพิ่นก็เลยแล่นไปหาไอ้ร้านที่เพิ่นซื้อซัมเมอร์ เขาก็ต่อไฟเนาะ มันก็น้ำมันขึ้นทวนๆอยู่ ผมว่าไฟมันบ่พอ ซัมเมอร์เลากินไฟหลายโพด ตัวนี้เพิ่นเจาะสี่นิ้วมั้ง หกพันกว่าบาท แต่ว่าน้ำเพิ่นอยู่บ่เลิกเพิ่นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ น้ำบ่เลิกอีหลี น้ำอยู่สี่ สามเมตร สี่เมตร นี่ฮะ เลาว่าเลาสิมาสูบน้ำให้งัว เมื่อวานเพิ่นก็ลองต่อกับไฟรถยนต์เพิ่นเนาะ ไฟรถยนต์เพิ่นก็สิบสองโวลต์เนาะ แบตลูกเดียว น้ำก็จึกจึกจึก โอ้ย หมา อย่ากัดกันเด้อ หมาเฝ้างัว ดีอยู่หมาเรือนนี้บ่ร้ายปานใด ว่าสิออกมาเบิ่งให้ก็แดดบ่ออกซ้ำ วางแผนไว้คือคือเนาะ เป็นตางัวน้อยย่างมาเหยียบแท้ เดี๋ยวไอ้มาเบิ่งให้เพิ่นแล้วค่อยว่ากันใหม่ ไอ้ซัมเมอร์เลาคือสิเอาเก็บกลับบ้านนั่นล่ะ ก็บอกกันตั้งแต่ทีแรกก็บ่ต้องยุ่งปานนี้ดอก เดี๋ยวจัดชุดให้ โอเคครับ